สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็สุขสันต์วันเกิดชาวราศีธนูทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านเนี่ยมีความสุขสมหวังอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ผ่านพ้นไปอะไรที่มันเหมือนกับ ขัดแย้งกันหรือไม่ดีหรือมันแก้ปัญหาที่ติดอยู่เนี่ยก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีขอให้แก้ได้นะครับหรือได้รับพลังงานดีคำอวยพรดีหรือการงานการเงินแล้วก็ความรักสิ่งที่รอคอยก็ขอให้ได้สมหวังดังใจปองนะครับผม ก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีธนูในเดือนธันวาคมกันเลยดีกว่านะครับที่ไพ่ King of Swords เข้ามาใบแรก จะเห็นภาพของพระราชาถือดาบในมือที่เหมือนกับเขาอาจจะเหมือนกับผ่านการต่อสู้ผ่านการปกป้องคนที่เขารักมานะครับแต่เหมือนกับเขาสู้แทบตายทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักแทบตายเนี่ยสุดท้ายเหมือนกับ ถูกทำร้ายกับกลายเป็นว่าดาบมันหักอะสุดท้ายกลับไม่ได้อะไรกลับคืนมาสุดท้ายเขาไม่สามารถรักษาคนที่เขารักได้แต่เห็นไหมครับว่าเขาเองก็ยังถือดาบในมืออยู่เขาไม่ยอมแพ้ในความต่อสู้กับเพื่อคนรักอะ เคยตอบว่าชาวราศีธนูหลายๆท่านเนี่ยเขารู้สึกแบบนี้ว่าอยากจะปกป้องใครสักคนหนึ่งอยากต่อสู้เพื่อใครสักคนหนึ่งแต่ดาบมันหักไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้นะอาจจะเหมือนกับไม่ยอมแพ้ตรงที่ว่าความรู้สึกหัวใจของเราเนี่ยยังเหมือนกับมองว่าเรายังต้องการเขาอยู่ยังรักเขาอยู่ยังอยากจะปกป้องเขาอยู่ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยก็ถ้าเกิดสู้ได้เนี่ยคงสู้ต่อไปแต่ไพ่ King of Swords ไปนี่หมายความเหมือนกับเราสู้อยู่คนเดียวเรารักอยู่ฝ่ายเดียวเราพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียวจนคนรักของคุณเนี่ยนะครับไม่เห็นมาปกป้องเราบ้างไม่เห็นเห็นคุณค่าเราบ้างทั้งที่เราอาจจะเหมือนกับคนคนที่เป็นพระราชามียศมีการเป็นเหมือนกับเจ้าชายนะครับถือดาบนะครับเพื่อต่อสู้เพื่อคนที่เรารักอะแต่เขาอาจจะไม่ได้ต่อสู้หรือว่าเห็นการต่อสู้ของคุณเลย ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีในท่านเนี่ยอาจจะเหมือนกับคนที่ทำนิสัยเย็นชาใส่เฉยชาการพยายามของคุณแต่ทั้งที่คุณเนี่ยรู้ตัวเองดีว่าเรามีคุณค่านะเรามีความรู้สึกที่เหมือนกับเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรเราเรามีคุณค่ามากกว่าเรามีชื่อเสียงเรามีการงานหรือมีความรู้สึกที่ดีๆมากมายรอเราอยู่อะแต่เรากลับมาเจ็บเพราะคนนี้เรากลับมาต่อสู้เพราะคนคนนี้เรากลับมารักคนคนนี้นะครับแค่คนเดียวที่เราจะรักแล้วก็พยายามทำเพื่อเขาอะฉันไพ่ใบต่อมาทำนายว่าจะเป็นเรื่องของการที่คุณสู้ไปเนี่ย คนรักของคุณอาจจะมองคุณว่า King of Swords ดีเท่าไหร่มันก็ไม่พอเพราะว่ามีเกิดเรื่องของการที่ไพ่ใบต่อมาสามดาบหรือ Three of Swords ครับที่เราต่อสู้ไปเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเราไปทำร้ายเขาอะเขาอาจจะมองอาจจะมองชาวราศีท่านว่ามองไม่ดีอาจจะมองคุณไม่ดีเพราะเขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ยนะครับไปทำร้ายเขาไปทำให้เขารู้สึกว่าเจ็บปวดหรือว่าดีไม่พอสำหรับเขาเหมือนคนที่เขากอดคนที่เขารักเขาอาจจะมองชาวราศีธนูท่านเนี่ยเป็นตัวร้ายก็ได้นะ ฉันไพ่สามดาบทำนายแบบนี้แล้วว่าใครหลายคนอาจจะอยู่ในความรักที่เป็นรักสามเศร้าการถูกนอกใจพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขารักเขาต่อสู้เพื่อเขาแต่เขากลับไปรักคนอื่นแต่เขากลับไปกอดคนอื่นแล้วเขามองว่าเราเนี่ยไม่เคยทำอะไรเพื่อเขาเลยหรือว่าเขาอาจจะมองคุณเป็นตัวร้ายมองคุณไม่ดีแต่เห็นไหมครับว่าคุณเองก็เปื้อเปื้อนเป็นแผลเจ็บปวดเสียใจเหมือนกันเจ็บเหมือนกันถูกทำร้ายเหมือนกันน่ะแต่เขาอาจจะคิดว่าคุณเนี่ยไม่เป็นอะไรแต่เขาคิดว่าคุณเนี่ยไม่มีหัวใจ ฉันไพ่สามดาบอาจจะเหมือนกับคนคนนึงที่ต่อสู้เพื่อความรัก แต่เหมือนกับคนรักของคุณอาจจะมองคุณเป็นตัวร้าย มองคุณว่าเหมือนกับคนไม่ดี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของไพ่สามดาบที่บอกว่าถึงจะร้ายก็รัก ถึงจะร้ายแต่เอาหัวใจต่อสู้เพื่อเขาก็ทำเพื่อเธอนะครับ แม้ว่าเธอจะไม่เห็นว่าเรารัก แม้ว่าเธอจะไม่เห็นว่าเราดี แต่สามดาบที่หมายความว่าเราก็รักไม่น้อยกว่าเขาอะถึงคุณจะร้ายแต่คุณก็รักไม่น้อยกว่าคนคนนั้นนะครับ รักมากกว่าด้วยซ้ำจนไพ่ขึ้นมาว่าเหมือนกับอยู่ที่เขาเลือกมากกว่า อยู่ที่เขาตัดสินใจมากกว่าว่าใครคนที่เขาต้องการ ใครที่เขาอยากจะกอด เพราะคุณเองก็เป็นแผลคุณเองก็เจ็บนะครับ แต่เขากลับเลือกที่จะปกป้องคนที่ ถือดาบเหมือนกันน่ะนะครับ เลือกไปรักคนอื่น เลือกไปปกป้องคนอื่น ทั้งที่เรารักเขาที่เราเคยปกป้องผ่านอุปสรรคกันมา ดูแลซึ่งกันและกันมา ช่วยเหลือกันและกันมา หรือมีการแบบเฮ้ยเป็นการครอบครัวกัน มีการสร้างบ้านอยู่ด้วยกัน มีการเหมือนกับช่วยเหลือเขาทุกอย่าง ดูแลเขาทุกอย่าง แต่เขากลับมองข้ามไป แต่เขากลับไม่เห็นคุณค่า แต่เขากลับมองเราไม่ดีนะครับ เพราะเหมือนกับเขาเลือกเองนะครับ เขาเลือกไม่สามารถเลือกอะไรได้อยู่แล้วอะฉันไพ่สามดาบเหมือนกับคุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจตรงนี้แหละ เจ็บปวดเสียใจแล้วเหมือนกับ ถ้าเกิดสู้ได้เนี่ยคงสู้ไปแล้ว ถ้าเกิดเลือกได้เนี่ยคงเลือกได้แล้ว คงเลือกต่อไปแล้ว เลือกให้เขากลับมาได้หรือเปล่า สุดท้ายไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบอกชาวราศีท่านว่าผมอยากจะบอกคุณแค่นั้นเองว่าคุณพยายามทำเต็มที่แล้ว หรือทำดีที่สุดแล้วแหละ สุดท้ายอาจจะเหมือนกับ ไม่ได้อะไรกลับคืนมา แต่มันก็คือการที่คุณทำเพื่อคนที่คุณรักอะพยายามดูแลเขาช่วงนึง พยายามปกป้องเขาช่วงนึง เดินมาส่งเขาช่วงนึงนะครับ แม้ว่าตัวเองจะต้องเจ็บ แม้ว่าเขาจะมองคุณไม่ดี แต่วันนี้คุณทำเพื่อเขา ให้เขาไปเจอคนที่เขาต้องการ ให้เขาไปเจอคนที่เขารักมากกว่า หรือวันนี้คุณเดินมาส่งด้วยน้ำตาด้วยความเจ็บปวดด้วยความเสียใจ คุณเดินมาส่งคนที่คุณรักนั่นเอง ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ แม้มันจะเจ็บปวด แม้มันจะเสียใจ แม้มันจะร้องไห้เนี่ย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า The Judgment ครับ ทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงของเดือนธันวาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยอาจจะมีข่าวดีนะครับตั้งแต่ธันวาคมวันเดือนปีเกิดของชาวราศีธนูเป็นต้นไปนะครับจนถึงไม่เกินช่วงปีหน้าหรอก คนที่เขาเลิกลาหรือคุณนอกใจคุณไปเนี่ยจะเห็นว่าเขาไปกอดคนอื่นเห็นไหมครับแต่สุดท้ายไพ่ The Judgment บอกว่าเขาอาจจะมีการพูดหรือติดต่อคุณมาฉะนั้น The Judgment หมายความว่าช่วงเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีธนูอาจจะได้ข่าวสารจากคนที่เขาทำร้ายคุณหรือคนที่เลิกลาไป อาจจะมีการกลับมาปรับปรุงกลับมาพูดคุยกลับมาสนใจกลับมาเรียกร้องความสนใจจากคุณ อาจจะถึงขั้น The Judgment เลยนะป่าวประกาศที่ขอความช่วยเหลือนะครับเหมือนกับเรียกร้องอาจจะมีการโพสต์ถึงคุณอาจจะมีการที่เหมือนกับอยากให้คุณเข้าใจอยากให้คุณกลับมาช่วยเหลืออยากให้คุณกลับมาปกป้องเขาเหมือนเดิม แต่เวลาที่เขานอกใจคุณหรือทำร้ายคุณไปหรือไปกอดคนอื่นเนี่ยเขากลับมองข้ามคุณเขากลับไม่รู้คุณเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนเขากลับไม่เห็นค่าคุณหรือเขามองคุณเป็นปัญหา แต่พอเขาเจ็บปวดเสียใจเดี๋ยวพอเขาแบบช่วงเนี้ย The Judgment อ่ะพอเขาอยู่คนเดียวพอเขาเหมือนกับเลิกลาหรือว่าอยู่คนเดียวแล้วเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะกลับมาเหมือนกับเห็นคุณค่ากลับมาขอพรกลับมาขอความช่วยเหลือ ก็เลยนะว่าชาวราศีธนูท่านครับถ้าเกิดคนรักของคุณนอกใจหรือมีการเลิกลากันไปก็ตามนะข่าวดีที่เกิดขึ้นกับคุณก็คือไม่ไม่เกินธันวาคมนี้ จนถึงไม่เกินช่วงปีหน้า ไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามนะอาจจะเกิดก่อนก็ได้นะครับส่วนใหญ่ผมทำนายเนี่ยก็จะเกิดก่อนก็จะกลับมาถึงขั้น The Judgment กลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาเรียกร้องความสนใจกลับมาคืนดีกลับมาปรับความเข้าใจกัน นะครับ The Judgment ใบนี้หมายความว่าอะไรสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาอาจจะมองข้ามความรักของคุณเขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าคุณแต่ถึงคุณจะร้ายเนี่ยคุณก็เอาหัวใจไปให้เขาอะถึงคุณจะร้ายเขาจะมองคุณไม่ดีเนี่ยคุณก็เอาหัวใจไปฝากไว้กับเขาเหมือนทศกัณฐ์เนี่ยที่เอาหัวใจไปฝากไว้กับนางสีดาเนี่ยแม้ว่าคนรักของคุณจะทำร้ายคุณหรือทำลายหัวใจของคุณให้มันแตกสลายไปอะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เขารู้ครับว่าสิ่งที่เขาทำลายไปเนี่ยมันไม่สามารถทำลายรักแท้ไม่สามารถทำลายความรักที่คุณมอบให้เขาได้หรอกเพราะมันอยู่ในหัวใจของเขาแล้วมันอยู่ในความรู้สึกของเขาแล้วมันฝากไว้กับเขาแล้วนั่นเอง ฉะนั้นไพ่ The Judgment คือการที่เหมือนกับอาจจะมีการข่าวดีอาจจะมีการติดต่อพูดคุยแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยคือไพ่ของ Three of Wands ครับ เหมือนกับการรอคอยนะผมเลยนะว่าคนรักของชาวราศีธนูที่เลิกลาไปในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับอาจจะมีการกลับมาติดต่อจะกลับมาพูดคุยเขาอยากให้คุณกลับไป สนใจเขาอยากให้คุณกลับไปปกป้องดูแลเขาเหมือนเดิมนะครับเขาอยากให้คุณกลับไปในวันที่คุณเนี่ย ถูกทำร้ายในวันที่คุณเสียใจในวันที่คุณเนี่ยไม่รู้จะต้องสู้ยังไงไม่รู้ต้องทำยังไงแล้วอะเขาอยากให้คุณกลับไปในฐานะที่แบบอาจจะให้เรารอแต่จะให้เราทนนะครับอยากให้เรากลับไปในวันที่เราเนี่ยนะครับถูกทำร้ายนะครับเป็นตัวเลือกมองเราเป็นตัวเลือกมองเราเป็นของตายหรือการที่เหมือนกับย้ายคุณกลับไปเพราะคุณคือความมั่นคงของเขาคุณคือคนสุดท้ายที่เขารู้แหละครับว่ามาอยู่ตรงนี้เสมอ มองมาตรงนี้คุณก็ยังยืนอยู่ตรงนี้เสมอแม้ว่าจะไม่หล่อเหมือนคนอื่นแม้ว่าจะไม่สวยเหมือนคนอื่นแต่คุณคือคนคนหนึ่งที่ให้ดอกไม้เขาคุณคือคนหนึ่งที่ให้ความรักให้หัวใจนะครับเอาหัวใจไปฝากไว้กับเขาหรือรักแท้ที่มอบให้กับเขานั่นเอง ก็ได้ตอบว่าข่าวดีที่เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูคือเรื่องของความรักที่ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันหรือเลิกกันไปเนี่ยจะมีการกลับมาติดต่อตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมนะครับหรือมีการป่าวประกาศนะครับการอยากให้คุณกลับไปมีสัญญาดีๆนะครับมีการแอบมองแอบส่งมีการรอคอยคุณ มีความคิดถึงถึงคุณอยู่นะครับและมีไพ่ของความอยากเลยนะต้องการเลยนะสามไม้เท้าเนี่ยอยากให้คุณติดต่อ อยากให้คุณกลับไปปกป้องกลับไปดูแลกลับไปทำดีกับเขาไม่มีคุณเนี่ยเขาเองรู้แล้ว The Judgment เขาเองเข้าใจแล้วมันคือความคือเหมือนกับเขาเข้าใจคุณน่ะก็เลยตอบว่าช่วงเดือนธันวาคมนะครับในช่วงนี้หรือว่าไม่เกินปีหน้าหรอกนะครับ ช้าหรือเร็วก็ตามจะมีการกลับมาติดต่อพูดคุยจะมีการกลับมาคิดได้จะมีการกลับมาที่อย่างผมทำนายให้เลยว่าเขาอยากให้คุณกลับไปในวันที่คุณเนี่ย สองไม้เท้า ออกมาไกลแล้วเดินออกมาแล้วเพราะ Two of Wands หรือสองไม้เท้าทำนายแล้วว่าชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันสิบห้าธันวาคมเนี่ยสำหรับคนที่เลิกราคนรักแล้วคิดว่าจะไม่กลับไปแล้วไม่ยอมกลับไปทนเจ็บหรือเสียใจหรือว่ากลับไปถูกทำร้ายหัวใจอีกเนี่ยพอรักแท้มีแค่ครั้งเดียวเนี่ยไพ่ Two of Wands หมายความว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ว่าเราตัวเองมีคุณค่าตัวเองเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร King of Swords ตัดสินใจมันสู้จนไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วอะมันสู้จนเหมือนกับเราต้องแบบรักตัวเองแล้วปกป้องตัวเองแล้วเพราะจะไม่เหลืออะไรแล้วให้เขาไปหมดทั้งตัวหมดทั้งใจ สิ่งของเงินทอง การดูแลการใส่ใจ แต่เขากลับมองว่าคุณไม่ดีเนี่ยไพ่ Two of Wands ก็เลยคือการกลับมามองตัวเอง การกลับมารักตัวเอง ก็เลยตอบว่าชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่วันที่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าธันวาคมเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับอาจจะพบเจอความรักดีๆหรือสิ่งดีๆที่เข้ามาชีวิตของคุณแล้วในตอนนี้ คนโสดนะครับหรือว่าคนที่เหมือนกับเลิกลาคนแล้วตัดสินใจว่าจะพอเนี่ยตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคุณอาจรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า อาจจะมีการที่เหมือนกับเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีการงานที่ดีเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้น มีโอกาสเรื่องของความรักครั้งใหม่ด้วยนะก็ตอบว่ามีโอกาสในเรื่องของความรักครั้งใหม่ที่นี้หมายความว่าจะพบเจอความรักจากสองไม้เท้า จากการงานจากการไกลนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการที่เข้ามาทำปกป้องดูแลซึ่งกันและกันน่ะเข้ามาเห็นหัวใจของคุณเข้ามาเหมือนกับดูแลใส่ใจคุณเหมือนกับที่เราสองคนมันเหมือนกับคนสองคนที่รักมันเหมือนกันนั่นเอง ก็เลยตอบว่าชาวราศีธนูท่านนะครับดวงของคุณอาจจะเหมือนกับมีสิ่งดีเข้ามามีข่าวดีเช่น อาจจะมีการหลุดพ้นจากการถูกนอกใจจากการถูกทำร้าย จากความอดทนที่ทนมายาวนานเนี่ยจากนี้เป็นต้นไปจะเหมือนกับมีแต่พลังงานดีๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ทั้งการเงินแล้วก็มีตัวเลือกเข้ามาด้วยนะ คุณอาจจะพบเจอความรักที่เข้ามาแบบใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาให้เราเลือก และพอคบแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเหมือนกับเป็นข่าวดี รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นสิ่งที่ดี รู้สึกว่าเป็นความมั่นคง เขาดูกันที่จิตใจเขาดูกันที่การดูแลแล้วก็รักษากันไว้ คนที่คิดจะรักษาหรืออยู่ร่วมกันแบบคู่ชีวิตอ่ะเขาจะมาเติมเต็มสิ่งเหล่านั้น ต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกันต่างคนต่างเหมือนกับมองถึงอนาคต แก่ไปด้วยกันเดินไปด้วยกันลำบากไปด้วยกันผ่านทุกอย่างไปด้วยกันจริงๆ มากกว่าคนที่ทิ้งเราไว้กลางทาง ทิ้งเราไว้แล้วไปเลือกคนอื่นนั่นเอง ก็เลยตอบไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะขึ้นมาว่าชาวราศีธนูมีโอกาสพบเจอข่าวดีถึงขั้นแบบ เพื่อแนะนำรักแรกพบการพบเจอกันนะครับถูกกำหนดเอาไว้เช่นเฮ้ยทางโซเชียลทางไกลแต่ก็เหมือนกับนำพาคุณสองคนเนี่ยเป็น destiny อ่ะนะครับมันเหมือนกับถูกขีดเขียนเอาไว้ถูกให้พบเจอกันตามเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบุพเพตามกล่าวประกาศตามความรักตามดวงชะตาโชคชะตาที่นำพาสิ่งดีมาให้คุณก็เลยตอบว่าหกถ้วยใบนี้หมายความว่ารักแบบเพื่อนด้วยรักแบบกัลยาณมิตรที่ดีด้วยรักแบบคู่รักคู่สร้างคู่สมนะครับรักแบบคู่ชีวิตรักแบบคนที่เข้ามาปกป้องเข้ามาเป็นเพื่อนด้วยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเป็นทุกอย่างของกันและกันแล้วฉันหกถ้วยหมายความว่าคุณมีโอกาสพบเจอความรักครั้งแรกอีกครั้งหนึ่ง first love happy love อีกครั้งหนึ่งนะครับและไพ่หกถ้วยใบนี้คือการพบเจอหน้าพบเจอตาแล้วรู้สึกว่าเราเป็นเหมือนเหมือนกันนะรักแรกพบนะครับมันเหมือนกับเพียงสบตาก็รู้แล้วว่าคนคนนี้คือคนที่เคยรักเคยรู้จักหรือรักครั้งนี้ที่เหมือนกับหกถ้วยคู่รักที่เหมือนกับรู้จักกันมาก่อนคู่แท้อดีตชาติที่วนมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งถึงทำไงทำนายครับว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเนี่ยถ้ายังรอคอยแล้วก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปนะเขาเพิ่งนอกใจเราไปในปีนี้นะหรือเขาเพิ่งเลิกลาคุณไปเนี่ยไม่เกินหกเดือนนะจะมีไพ่หกถ้วยเข้ามาครับและ The Judgment เข้ามาช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่าอาจจะมีข่าวสารเช่นเขาจะเรียกร้องความสนใจคุณแต่ไม่เกินรอหรอกนานไม่เกินรอหรอกนะครับอาจจะเป็นอาจจะนานหน่อยสำหรับคนหลายๆคนที่แบบเลิกลาไปเพราะมีมือที่สามหรือว่าเลิกลาไปแล้วแบบเฮ้ยเลิกกันไปด้วยไม่ดีเนี่ยก็เลยตอบว่าจะเป็นปีแค่นั้นที่ต้องรอเขา เคยตอบนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำนายว่าชาวราศีธนูท่านถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไม่เกินหกเดือนหรือหนึ่งปีหรือมีปัญหากันช่วงปีนี้ถ้าเกิดยังคุณยังรักแล้วก็รอเขาอยู่เนี่ย แต่สำหรับคนที่เลือกรักแล้วก็เลือกรอนะเพราะสามไม้เท้าคือการเลือกอดทนรอนะครับที่ชาวราศีธนูอยากจะรอเขายังรักเขาอยู่รู้สึกแบบนั้นอยู่ยังคิดว่าอยู่ได้เป็นตัวเลือกได้ยอมได้เพราะรักแท้ฉันยอมได้ทุกอย่างฉันรอได้เธอได้อยู่แล้วฉันเชื่อในรักแท้แบบนี้ผมเลยทำนายว่าถ้าเกิดใครรู้สึกแบบนั้นเชื่อในรักแท้แล้วก็รอคอยคนที่คุณรักอยู่จะมีการกลับมาหกถ้วยสองไม้เท้าไม่เกินช่วงเดือนธันวาคมหรือไม่เกินช่วงของปีหน้านะครับส่วนใหญ่ทำนายก็จะกลับมาก่อนอยู่แล้วจะมีข่าวดีก่อนกลางปีก็ได้เร็วสุดนะครับ การกลับมาพูดคุยการกลับมาคืนดีการกลับมาขอความรักขอความเห็นใจขอความช่วยเหลือหลายๆคนอาจจะขอความเห็นใจขอความช่วยเหลือก็เพราะว่าชาวราศีธนูเคยปกป้องเคยดูแลเขานะครับเขาอาจจะกลับมาถึงขั้นแบบเฮ้ยเขาขอให้คุณดูแลเขาช่วยเหลือเขาเหมือนเดิมเขาอยากให้คุณกลับไปทำดีกับเขาเหมือนเดิมแต่ที่ว่าคุณเนี่ย จะกลับไปไหม ต้องการอีกหรือเปล่ายังสู้ไหวหรือเปล่ายังรอเขาอยู่หรือไม่ไหมยังรักอยู่หรือเปล่า ฉันมาดูไพ่ใบต่อมานะครับว่าชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยเดือนธันวาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเนี่ยเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่แปดดาบสำหรับใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปเกินหกเดือนหรือว่าเกินแปดเดือนขึ้นไปไม่แนะนำนะว่าให้รออาจจะเป็นไพ่แปดดาบคือการหลุดพ้นจากเวรกรรมดีกว่าเพราะกลับมาเนี่ยอาจจะเป็นการกลับมาเพราะผลประโยชน์การกลับมาเพราะผูกผูกจิตผูกใจการกลับมาเพราะไม่เหลือใครนะครับเพราะเขาจะสูญเสียคุณไปแล้วเขาเพิ่งรู้ว่าคุณมีค่านะครับฉันไพ่แปดดาบเหมือนกับคนคนนึงที่เสียใจแต่กับคนรักคุณเนี่ยเขาเฉยชากับคุณนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครรู้สึกเจ็บปวดเสียใจร้องไห้ แต่คนรักของคุณกลับอยู่ได้ตามปกติแต่คนรักของคุณกลับไปกอดคนอื่น กลับไปรักคนอื่นนะครับแนะนำว่าควรออกมาจากเวรกรรมควรออกมาจากสิ่งเหล่านี้ที่มันทำร้ายเราดีกว่านะครับอย่ากลับไปเจ็บปวดอย่ากลับไปเสียใจอีกเลยถ้าเกิดเขายังเฉยๆกับเราถ้าเกิดเขาเห็นเราเสียใจร้องไห้แล้วเขาเหมือนกับ เหมือนกับไม่ได้สนใจไม่ได้เข้าใจเราอะแต่เขาอยู่ได้ตามปกติเนี่ยไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องของความรู้สึกที่ว่าอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยถ้าเกิดเขาไม่ได้ต้องการคุณถ้าเกิดเขาไม่รักคุณถ้าเกิดเขาเลือกคนอื่นแล้วอะ แต่ไพ่แปดดาบบอกว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่ายังรักและอยากให้คนรักของคุณเนี่ยเข้าใจความรู้สึกหรือเห็นใจคุณบ้างหรือว่าส่งสัญญาณให้เขารู้เนี่ยอาจจะมีการส่งคลิปนี้หรือแชร์คลิปนี้ไปบอกเขานะครับสองไม้เท้าแปดดาบว่าจะเสียกันไปแล้วนะนี่คือรักแท้หรือจะยอมเสียกันไปเลยหรือจะยอมตัดใจหรือจะยอมเลิกลากันไปเลยหรือจะขาดกันไปเลยเห็นไหมว่าเรารักเขาเห็นไหมว่าเรายังรอแม้ว่าจะเจ็บปวดแม้ว่าคุณจะไปเลือกคนอื่นแม้ว่าคุณจะไปมีใคร นะครับหรือแม้ว่าเราจะเลิกกันไปเนี่ยแต่ไพ่แปดดาบความรู้สึกที่มันผูกพันกันสิ่งเหล่านั้นมันยังคงอยู่อ่ะกลับมานะครับกลับมาเหมือนกับปลุกชุบชีวิตกลับมาเกิดใหม่กลับมาเริ่มใหม่กลับมารักษาแผลใจที่ทำร้ายกันดีกว่านึกถึงตอนที่เราอยู่ด้วยกันนึกถึงตอนที่เราเคยไปเที่ยวด้วยกันเคยทำสิ่งดีเคยช่วยเหลือดูแลกันนึกถึงข้อดีมากๆนะครับถ้าเกิดมันไม่หลงเหลืออะไรแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมันหลงเหลือความรู้สึกดีหลงเหลือความคิดหลงเหลือความรู้สึกที่แบบดีพอเนี่ย ก็กลับมาหาคนที่รักเธอมากกว่าใคร ก็กลับมาหาคนคนนี้ที่รักเธอจริงนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Strength เข้ามาครับ แนะนำชาวราศีธนูท่านเลยว่า The Strength คือความเข้มแข็ง การพยายามอดทนเป็นครั้งสุดท้าย หรือ The Strength หมายความว่าถ้าเกิดเขารู้สึกว่าตัวเองนิ่งเฉยเย็นชาแล้วเนี่ย เคยพยายามอดทนพยายามทำแบบนี้ไปแล้ว ส่งคลิปไปแล้ว หรือเคยพยายามไปขอร้องใครสักคนหนึ่งช่วงนั้นไปแล้วอะเจ็บมาเยอะ ทนมาเยอะ ทำดีสุดแล้วนี่ผมทำนายให้เนี่ย The Strength คือการหยุดได้แล้ว หยุดฝืนตัวเอง หยุดทำร้ายตัวเอง หยุดพยายามดึงใครสักคนหนึ่งกลับมาได้แล้ว เพราะขาก็ขาของเขา ทางเดินก็ทางเดินของเขา The Strength คือการเข้มแข็ง การรักตัวเองนะครับ หยุดทำร้ายตัวเองและเปิดรับพลังงานดีๆจากนี้ ไปจนนิรันดร์จากนี้ไปตลอดดีกว่า จากนี้ไปจะมีแต่ข่าวดีๆ คุณเข้มแข็งคุณผ่านความเจ็บปวดมาแล้วนะ ถ้าหากคุณไม่เคยเจ็บไม่เคยเสียใจเนี่ย วันนี้คุณอาจจะไม่ได้เข้มแข็งแบบนี้ก็ได้ วันนี้คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำเต็มที่ไปแล้วก็ได้นะ ไพ่ใบนี้บอกคุณว่าคุณทำเต็มที่ไปแล้วแค่นั้นเองครับ อยากให้ใครสักคนที่ยังไม่ทำเต็มที่ก็จงสู้แล้วก็ทำให้เต็มที่นะครับ เพราะเวลาเลิกกันเนี่ย มันจะไม่ต้องรู้สึกว่าจะเหลือเหลืออะไร หรือว่าต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องไปทำอะไรอีกนะครับฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Magician นะครับทำนายว่าราศีของท่านในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยอาจจะมี The Magician เข้ามา อาจจะมีพลังงานดีๆเช่นคนที่ทำร้ายคุณไปเนี่ยจะมีการกลับมาแบบเสกไม้กายสิทธิ์อะอยากจะกลับมาสนใจอยากจะกลับมาเรียกร้องความสนใจอยากจะกลับมาขอความช่วยเหลือ กลับมาต้องการคุณเขาอยากให้คุณกลับไป ในวันที่คุณเนี่ยอยู่ได้เข้มแข็งเดินออกมาถึงบอกเลยครับว่าอาจจะส่งคลิปนี้ไปเตือนสติกันเพราะ The Justice เข้ามาครับมันคือความรักแท้มันคือรักแท้ที่ไม่แพ้สิ่งใดนั่นเองซึ่ง The Justice หมายความว่าถ้าเกิดใครยังเชื่อมั่นในความรักแท้ครับบทสรุปความรักของคุณเนี่ยขอทำนายเลยว่าสุดท้ายรักแท้ก็จะกลับมาต่อให้เลิกลากันหรือนอกใจกันไปหรือทิ้งกันไปก็ตามไม่ว่านานแค่ไหนก็ตามรักแท้ชนะทุกอย่างเขาจะเข้าใจความหมายความว่ารักรักแท้จะกลับมารักแท้มันจะหวนคืนมาถ้าคุณเชื่อมั่นในรักแท้ถ้าคุณยังรักและเชื่อใจยังเชื่อมั่นในมันน่ะนะครับรักแท้ชนะทุกอย่างรักแท้ไม่แพ้สิ่งใดนั่นเองแม้ว่าระยะทางจะทำให้คุณสองคนเลิกกันแม้ว่าความห่างไกลแม้ว่าการทำร้ายจิตใจหรือการนอกใจเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก็จริงแต่สุดท้ายสิ่งเหล่านี้ความมั่นคงสามไม้เท้า มันยังอยู่ตรงนี้ไม่ได้หายไปไหนก็คือรักแท้เนี่ยแหละที่จะชนะทุกอย่างชนะคนอื่นแม้วันนี้คุณอาจจะแพ้วันนี้คุณอาจจะเจ็บวันนี้คุณอาจจะเสียใจแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใดนั่นเองครับฉันจะจะติดหมายความว่าความรักแท้ที่จะหวนคืนมาการเริ่มต้นความรักใหม่ก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่ได้รักแล้วไม่ได้รอแล้วเจ็บปวดเสียใจพอแล้วเนี่ยทำนายว่าคุณจะพบเจอความรักที่เหมือนกับรักแรกพบรักแท้การเรียนมิตรที่ดีการพบเจอรักแท้ที่ออกมาจากเวรกรรมออกมาจากอุปสรรคออกมาจากสิ่งที่มันแย่ๆสิ่งที่มันร้ายๆแต่คุณทำเต็มที่แล้วคุณสู้เพื่อรักแท้ไปแล้วนะก็อยากให้เราสู้ใหม่เริ่มต้นใหม่เพื่อรักแท้อีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีธนูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างทำไมผมถึงพูดว่าการกลับมาของคุณเนี่ยของคนรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นกลับมาพบเจอกันหรือกลับมาเจอกันเนี่ยพอไพ่ไปต่อมา เข้าไปมาที่ไพ่ใบนี้ก่อนเลย คือหกถ้วยทำนายว่าคนรักของคุณกับคุณเนี่ยยังไงก็จะกลับมาไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามอาจจะมีเรื่องลูกเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการดูแลใส่ใจความช่วยเหลือก็เลยตอบชาวราศีทุกท่านเนี่ยคนรักของคุณเขาจะกลับมาอยู่แล้วไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามแต่อาจจะทำอะไรเหมือนกับเด็กถือดาบทำอะไรตามใจตัวเองทำอะไรตามอารมณ์โดยการที่ตัดคุณไปง่ายๆเลิกลาคุณไปง่ายๆไม่พอใจเพราะไปเจอคนอื่นที่ดีกว่าแต่เด็กถือดาบหมายความเขาอาจจะได้อย่างที่เขาต้องการนะแต่สุดท้ายความสัมพันธ์ที่เขาไปเจอไปคบไปเจอเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับเขาอาจจะไปเลือกอะไรที่มันง่ายเกินใช้อารมณ์ในการเลือกหรือเลิกกันเพราะอารมณ์นะครับแต่สุดท้ายเขาจะพยายามติดต่อคุณเขาจะกลับมาติดต่อพูดคุยหรือโทรหาคุณหรือเรียกร้องความสนใจจากคุณต้องการคุณน่ะเขาอยากให้คุณกลับไปเพราะว่า Employer นี่มันคือเรื่องราวปฏิทินนี่มันคือครอบครัวนี่มันคือบ้านนะครับเขาอาจจะหาใครก็ได้ที่เป็นเด็กถือดาบคนที่ถูกใจคนที่ต้องการคนที่ดีกว่าแต่เกิดเขาหาคนที่รักจริงเนี่ย Hierophant ครับ นะครับนี่คือรักแท้ยังไงก็หวนคืนนี่คือรักแท้ยังไงก็กลับมา ชั้นไพ่สองคนโสดล่ะ Hierophant Emperor คือหกถ้วยจะพบเจอความรักที่รักแรกพบคู่รักที่เหมือนกับสามารถปกป้องดูแลคุณได้ผู้ใหญ่ใจดีอุปถัมภ์หรือคนรักที่เป็นต่างชาติก็ได้หรือเป็นเนื้อคู่ก็ได้นะเพราะ Hierophant คือการแต่งงานแบบพ่อแม่ลูกการอยู่กันแบบพ่อแม่ลูกอีกครั้งหนึ่งการอยู่กันแบบเพื่อนที่ดีครอบครัวการแต่งงานการมั่นหมายคู่แท้คู่ชีวิตที่ชาวราศีทุกท่านเนี่ยจะพบเจอแล้วคนคนนี้จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคุณมากกว่าคบกับคุณแล้วเนี่ย กลับทิ้งคุณไปง่ายๆกลับมองไม่เห็นคุณค่าคุณเลย ฉันไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีทุกท่านว่า investigate นะครับนั่นคือการที่คุณอาจจะพบเจออะไรที่เจอการค้นพบการพบเจออะไรบางอย่างนะครับในช่วงของเดือนธันวาคมจนถึงปีหน้าไม่เกินหรอกช้าหรือเร็วก็ตามคุณจะพบเจอสิ่งเหล่านี้ที่ผมทำนายให้ขอให้อวยพรทุกคนและขอให้ทุกคนเนี่ยน้อมรับคำทำนายก็พิมพ์มาน้อมรับคำทำนายได้เลยนะครับผมจะพิมพ์มาอวยพรแล้วก็ขออวยพรผ่านคลิปเสียงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ